มันก่อนดินเหยียบเกือบตายอยู่นี่
มาสู้ โชคให้บ่มีมีแต่โชคดี
กระเป๋าเงินกระเป๋าทองอยู่นี่เด้อจ้า นี่กระเป๋าเงินกระเป๋าทองนะคะหนักมาก เอ ที เอ็ม อย่างน้อยสิบใบ
แบกเงินแบกทองไป
แมนอันนี้ความเจริญรุ่งเรืองที่เอามาคืนให้บ้านหลังนี้ละ
มาจะเมืองมันขันทอง ได้ยินเขาว่าเพิ่นขึ้นบ้านใหม่ใส่หยาดเอาตัวสั่น
เออ
เออผู้ขาเลยสิมาแวมาส้มมาเซย
เออ
เงินทองผู้ขาลูกสร้างลูกมา หาบเงินหาบทอง
ได้มาเบิดแหลูกทองน้องลูกบัวก็ได้มาตัว
ผู้ขาก็ได้มา
เออเอาอันว่าสั้นกับเขามา
ยินดีต้อนรับตัว
เออยินดีต้อนรับ ขอกวดเบิ่งได้เด้อของ
เอออยู่เสร็จละ
ไปเข้าไปเข้าไป
อยู่เสร็จละเอาน้ำไปพ่อตาเนี่ยขอกวดนึงเอาน้ำไปตา
บ่
เออขอได้
โอ้ยกวดเบิ่งก่อนเด้อแม่นี่หยังแน่นี่ได้มาพ่อบ่
อยากได้น้ำอยู่น้ำ
เออ
เด้อ
เงินทองแก้วอีหยังมา
อันนี้ก็ได้มาตัวนี่แหลูกทองม่องลูกตัวก็ได้มาเบิดตัวนี่เนาะ
มาหลายข่อยใส่ก็ได้มามากคุณ
ก้อนเงินก้อนคำก็ได้มาตัวนี่เนาะ
โอ้
โอ้
ยเบิ่งคุณน่ะ
เงินทองก็บ่อึดเต็มกระตากระซ่าพุ่น
เออ
โอ้ย อันนี้มันก้อนหยังนี่
ก้อนยังเมืองดีๆมันก้อนเสาหรืออะไร
โอ้ก้อนเสาบ่เอาบ่เอาอันนี้บ่เอาพ่อเอากระสุนนี่
โยนโยนไปโยนไป
เอาออกอันนั้นเออซุ่มนี้พอแล้วพอแล้วซุ่มนี้
ตรงนั้นมีแต่เงินกับทองตี
เออมันเป็นกับทอง
เออนั่นแหละนั่นแหละ
ของเก่ากำคำเก่าปุ่มก็ได้มาเบิด
มาเบิด
ได้มา
ครบเครื่องตัวนี้เอา
เอา
เอาไป
เขาได้เราไปเราก็นอนกินเขาจะได้กินเราก็นอนถึงแล้วบัดนี้
นั่นแหละทิศเหนือทิศเหนือทิศใต้ หาทางหาที่ พามพอพามนอนตะวันตัวเมื่อยเนาะ โอ้ยเออทั้งหมดทิศเหนือ
แต่แต่ว่าว่าทั้งหมู่แล้ว
เป็นของ
เออ
เอ๊ะนะ นอนนอนนอนโอ้ยมาหมดเลย
พามมาเมื่อยก็นอนพักผ่อน
เที่ยวมาเราก็นอนพักผ่อน
ไม่ได้ไม่ได้
พามหนักเงินหนักทอง
เออไพ่เงินไพ่ทอง
พอพามมา มันก็
พักห้องพักห้อง
กันกัน
มันหนาวมันหนาว เดินทางมาไกลนะ
เอ๊ะไม่ได้เอ๊ะ
ห้องมาท่านไหน
เอ๊ะไม่ได้เอ๊ะ โอ้ยไก่ขันแล้ว
เออไก่ขันเด้อลูก
เอาห้องพัก
อ้าวพบกันมาหน่อย
ไก่ขันเดิกว่าอะไรแจ้ง เออ
เออก็เด้อ
เออบาดนี้ไก่ปูเดิกใหญ่
เด้อ
คุณหนุนโจงให้ลูกเต้า
ลูกไปพ่อพา
เออแจ้งระบาด
ช่วยกันนี่กันลูกขึ้นแม่รับรับท้องแม่
พอภาพนอนนี่ฝันดีบ่เนาะ
ฝันตัวล่ะ
เออแก้ความฝันให้ฟังแหน่ ฝันว่าได้เงินคำไหลลังไหลแลขามาพร้อมพามกัน ยศสาบรรดาทรัพย์นั่นก็ไหลมาห้องอยู่ รถเขาอูอยู่ห้องก็มาเต่า ตุ่มตุ่มโฮม เนาะ
แม่นแล้วมันบอก
ว่าจะจัดว่า
น้ำแล้ววันนี้เออ โยโหเฮฟกับแม่ เอิ้นว่าคืนอยู่ได้เรียบร้อยเป็นบ่บ้านท้องหองหอเนี่ยอยู่ได้แล้ว
อยู่ได้แล้ว
เอาไปชัยโยสมัยชัยโย ชัยโย ชัยโย มานี่กันกินข้าวกินน้ำไม่บอกบ้านเนี่ยไป
มาเมียก็หาเขาให้ปูกินเลย
เออ
ยังไม่ได้กินข้าวกินน้ำ
กินข้าวกินน้ำก็บานเนี่ย
กินแล้วกินน้
เออเงินท้องอย่างก็เอามาเมียนไว้อ้อมห้อง
เงินไปเป็นของ
เมียนไว้เต็มห้องแล้ว
รถลากก็อยู่ในอูนี่นะ
เต็มเลย
อันนี้
ไม่ค่อยอยาก
อันนี้ค่ะรู้สึกเปล่าฟัง อันนี้น้องตาแซมบ้านตัวนี้ไม่ได้ซื้อ ซื้อเทียละตัว
ลอตเตอรี่อยากถึงรางวัลที่หนึ่งอะซื้อเทละกรรม เอามาถือ
ซื้อใบซื้อใบนึงมันก็เลย เดียว
ซื้อตัวเดียว แต่ว่าบ่ซื้อ นั่นมันบ่เคยซื้อเนาะ
เขามาอะไรนี่
ป้าหาหาแม่หาเลยแม่
เขา
เอาตัวตู้ออกมา